สวัสดีค่ะโคดานะเซนเจยุอีซินนี้หัวใช้นะคะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ เรามา อ่านไพ่ให้คุณกันนะคะว่าอิสระความสุขที่คุณจะได้รับต่อจากนี้คือเรื่องใดนะ อิสระในตัวตนอิสระใน การเป็นตัวคุณ มีสิ่งใดไม่มีใคร หรือมี สิ่งใด ที่ไม่อาจไม่ถูกใจคุณก็ได้ แต่คุณจะมีอิสระ ความสุข กับตัวคุณเองแน่นั่นคือเรื่องใดต่อจากนี้อิสระและความสุขที่คุณจะได้รับต่อจากนี้คือเรื่องใดนะคะ เรามาทำเป็นแรนดอม ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตครูบาอาจารย์แห่งโหราศาสตร์ทุกแขนงที่คนนัดร่ำเรียนมา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เอฟ ซี ทุกท่านนับถือนะคะ มาประสิทธิ์ประสาทคำตอบ เป็นสิ่งที่ดีต่อใจ ให้คุณคุณได้รับรู้กันในครั้งนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าอิสระและความสุขที่คุณจะได้รับต่อจากนี้คือเรื่องใดใครก็เป็นไปได้นะจากเรื่องใดหรือสิ่งใด หรือว่าใครก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะ มาเปิดดูพลังงานของคุณ ชาวแรนดอมในครั้งนี้ก่อนนะคะซินเจยุอีซินี้ว่าใช้อีกครั้งนะคะ <laughs> คนใช้เชื้อสายจีนนะคะ คนเราอาจจะไม่ต้องทุกคนนะคะ เราไม่ใช่ ก็เหมือนปีใหม่นะคะ ก็เหมือนกัน คนคนไทยคนจีนก็เป็นพี่น้องกันนะคะ มันอยู่ มันอยู่ในสายเลือดกันเยอะแยะมากมายนะคะ มีนิดมีหน่อยก็มีนะคะ ในเชื้อสายนะ คนนั้นก็มีนะคะ แต่มีนิดนึง <laughs> แต่ก็ไหว้ตรุษจีนเหมือนกันนะคะ เรามาดูพลังงานของเพื่อนๆนะคะ อิสระและความสุขที่คุณจะได้รับต่อจากนี้คือเรื่องใดนะ อิสระและความสุขในตัวตนของคุณ อาจจะด้าน ร่างกายจิตใจ ภายในภายนอกสิ่งใดก็แล้วแต่นะ ว้าว พลังงานของคุณ Three of Cups อืม ว้าว Temperance ห้าถ้วย ว้าว The Sun อืม ห้าไม้ ว้าว ห้าห้าห้าถ้วยห้าไม้ มี The Sun มาขั้น สามถ้วย เหมือนกับคุณรับรู้นะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถจะคอนโทรล คุณรู้แล้วล่ะ ความทุกข์ความยาก สิ่งใดที่ไม่ได้อย่างใจมันก็ไพ่ห้าถ้วย ห้าไม้ ความยุ่งยากสิ่งใด คุณรับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่มุมมองนะ คุณจะมองเรื่องราวที่คุณพบเจอ มันมันมีดีนะ ในในในเรื่องที่เสียมันก็มีดีอ่ะ ในในสิ่งที่ดีมันก็อาจจะมีส่วนที่แย่อยู่บ้าง ก็แล้วแต่การที่เราจะเลือกมองมากกว่า คุณจะ มองทุกสะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจ มีความสุข กับทุกทุกช่วงเวลาของชีวิตของคุณนะ ก็คุณจะ balance เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไพ่ Temperance นี่คือ คนรักษาราราศีธนูได้ การ balance การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายในของคุณนะ คุณรับรู้ว่า คุณไม่ต้องได้อย่างใจทุกเรื่องหรอก เพราะทุกเรื่องมันคุณไม่สามารถจะ control ผู้คน คุณไม่สามารถจะ control เหตุการณ์ที่อยู่รอบตัวคุณได้ คุณไม่สามารถจะทำ พูดคิด ให้ผู้อื่นคิดพูดทำเหมือนคุณ อันนี้พูดพูดสลับกันนะ คนเราไม่สามารถจะ control ผู้คนที่อยู่ได้ รอบตัวได้เราของเราได้ทุกคนนั่นเอง แต่เราสามารถจะ control คุณสามารถจะ control ภายใน คุณจะเป็นความพอใจนะ คุณจะรับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่มุมมองการเปลี่ยนแปลงภายในของคุณมากกว่า คุณจะมองเรื่องเรื่องราวดีร้าย ก็แค่รับรู้ว่าไม่ดี สิ่งนี้มันร้ายกาจกับคุณ คุณแค่ ไม่เอาใจไปโฟกัสนะ คุณจะใช้พลังภายในของคุณเป็นสติระลึกรู้อยู่เสมอนะคะ ต่อจากนี้สิ่งที่โค้ชเห็นนะ เป็นไพ่ห้าถ้วย มาคั่นกลางระหว่าง Temperance แล้วก็ไพ่ The Sun เห็นไหมคะ Temperance นี่คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงห้าถ้วยการไม่ได้อย่างใจ การผิดหวัง การเสียใจ การถูกอาจจะคิดมากเรื่องราวเก่าๆสิ่งใด คุณจะผ่านได้หมดนะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณ รับรู้ว่าตัวตนของคุณมีคุณค่ามากกว่า ที่ใครเห็นที่ใครคิดคุณรู้รู้ตัวเองคุณเห็น เห็นภายในคุณเติบโต จากภายในกับการที่คุณลงมือคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของคุณนั่นเองนะ การที่เมื่อคุณ ไม่ไม่ยึดติดไม่ซีเรียสกับอดีตนะคะคุณไม่ยึดติดกับอดีต คุณไม่กลัวอนาคต คุณอยู่กับปัจจุบัน ปัญญาของคุณเกิดเห็นไหมคะชาว ชาว แรนดอมในครั้งนี้เห็นไหมคะ The Sun นี่คือเป็นพลังความสุขสว่างภายในนะ ภายในสู่ภายนอก ตัวตนของคุณ เหมือนคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีคุณยินดีในสิ่งที่คุณเป็นนะ คุณยิ้มอยู่ไหมคุณยิ้มออร่าของคุณนี่คือการที่คุณ รับรู้ว่าคุณไม่ต้องได้อย่างใจใคร ใครไม่ต้องย่ายแดงใจทุกคุณทุกเรื่องราวหรอกคุณสามารถจะ พอใจในสิ่งที่คุณมี และคุณก็สามารถจะชื่นชมในสิ่งที่ผู้อื่นมี คุณสามารถจะมองเห็น ความบริสุทธิ์ สุขสว่างของผู้คนอยู่รอบตัวคุณได้ คุณไม่ได้มองแต่แง่ร้ายแง่ทุกข์ความยากสิ่งใดนะไพ่ห้าถ้วย คือความทุกข์ความยากมันมันมันสามารถจะ วาง คุณจะวางได้ คุณจะเกิดปัญญา ต่อจากนี้นะสิ่งที่คุณเห็น เห็นไหมคะ มันห้าถ้วยห้าไม้ คุณรับรู้ว่า คุณไม่สามารถจะกำหนด คุณไม่สามารถจะสั่งการใครให้คิดเหมือนคุณ ใครจะคิดอย่างไรก็ช่างหัวเขา แต่คุณรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณกำลังเป็นใคร คุณกำลังทำอะไรอยู่นะ ปัญญาเกิด โดยแท้กับคุณนะคะไพ่ The Sun ใบนี้เรามาดูกันนะคะว่า ความสุข ที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้คือเรื่องใดนะ ความสุขความสว่างจิตใจของคุณที่จะเกิดขึ้น ต่อจากนี้มาจากใครหรือเรื่องใดนะ ความสุขความสว่าง การตื่นรู้จากภายในของคุณคือเรื่องใด ความสุขของคุณนั่นเอง จะเกิดจากเรื่องใดคะ ว้าว สามดาบ วู้ คิงดาบ อืม ธาตุลมมาเต็มนะ The Fool อิสระ จากความคิดจิตวิญญาณ คุณจะคิดพูดทำสิ่งใด คุณจะไม่ยึดติด ว่าใครจะต้องเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ ใครจะคิดอย่างไร มันก็สิทธิ์ของเขาเห็นไหมคะ คุณเกิดปัญญาโดยแท้จริงนะ ไพ่เดี๋ยว อ่า ไฮโดรแฟนใบนี้นะ อืม คุณพบครูเหมือนคุณเป็นครูของตัวคุณเองนะตอนนี้ คุณมีอิสระโดยแท้จริง สิบไม้ อืม Two of Pentacles ใต้สำรับ เมื่อกี้ไม่มี โอ้ สามนะคะ สาม หืม สามดาบตรงกับสามถ้วย ไม่อยากจะบอกนะ สามดาบตรงกับสามถ้วยนะ อืม สามสามนะ เลขอาจีของคุณได้นะ เลขสามสาม The Sun คนลัคนาราศีสิงห์ คนวันอาทิตย์ได้นะคะ ตอนนี้ที่โค้ชเห็นไพ่ The Fool ลัคนาราศีกุม ก็มีอิสระที่แท้ทรูนะ คุณจะมีอิสระไพ่ The Hierophant ไพ่นักบวช อ่า ลัคนาราศีพฤกษ์นะคะ ลัคนาราศีพฤกษ์คนธาตุดิน เป็นนักบวช เป็นนักคิด เป็นนักจิตวิทยา คุณจะเป็นครูของผู้คน คุณจะเป็นคนที่มี ปัญญา ส่งต่อนะ สิ่งที่คนคุณจะเกิดความสุข คือเรื่องใด เกิดจะเกิดกับคุณจากเรื่องใด ความสุข ความสำเร็จที่จะเกิดกับคุณ อืม คุณจะหลุดพ้นนะ เหมือนคุณหลุดพ้น คุณใช้ความรู้ นำพาต่อจากนี้ปัญญาของคุณจะนำพาให้คุณ ละวางซึ่งความไม่ได้อย่างใจ ความเจ็บปวด ความกลัว คุณจะหลุดพ้นจากความกลัวนะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้ คุณจะไม่กลัว การใช้ชีวิตคุณจะไม่คิดหมกมุ่นอยู่กับความกลัว ความทุกข์ ความยากอีกต่อไป คุณจะมีตัวตนของคุณที่ เป็นคุณที่ใช้ความรู้ ลงมือทำ คิดพูดทำสิ่งใด คุณจะกล้าคิด กล้าปฏิเสธ กล้า กล้าเป็นน่ะ กล้า กล้าริเริ่มสิ่งใหม่ สิ่งใดก็ได้ เมื่อคุณคิดว่าคุณสิ่งนี้คุณจะทำ คุณลงปณิธานแล้วฉันจะทำสิ่งนี้ คุณจะลงมือทำ ถึงจะใครจะมาพูดให้คุณเสียใจว่าเธอทำไม่ได้ เธอ ทำไม่ได้หรอก เธอเป็นอย่างนั้น เธออย่างนี้ เธอไม่สามารถจะสำเร็จ คุณจะไม่ซีเรียสต่อไปนะ คุณรู้ว่าความ ความรู้ความสามารถของคุณมันเป็นสิ่งที่สามารถจะเกิดขึ้นได้จริงเมื่อคุณลงมือทำ คุณใช้ปัญญาความคิดวุฒิภาวะในตัวตนของคุณขั้นสูงสุดนะ สิ่งที่คุณเห็นนะ เป็นไพ่ราชานี่คือ คุณเป็นผู้นำอ่ะ คุณนำตัวคุณเองได้ คุณสามารถจะนำ นำพากายใจจิตของคุณให้มีอิสระที่แท้ทรูนะ ต่อจากนี้เห็นไหมคะ ห้าถ้วยตรงกับไพ่เดอะฟู คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ความยากโดย โดยแท้จริงนั่นเอง เหมือนเห็นไหมคะ มันเป็นไพ่เดอะฟู เป็นอิสระ เป็นความสุข เป็นอะไรที่ล้านลา เห็นไหมคะ คุณอยู่ในจุดไหน คุณก็ไม่ คุณมั่นใจอ่ะ คุณไม่กลัว คุณไม่กลัวการ การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ คุณไม่กลัวสิ่งที่มันท้าทาย การเริ่มสิ่งใดก็แล้วแต่นะ คุณท้าทายตัวคุณเองนะ คุณอยู่ในจุดที่ จะอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า คุณไม่ซีเรียส คุณไม่ยึดติด คุณไม่กลัวเหมือน คือไม่กลัวนะว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น เมื่อคุณคิดลงมือทำสิ่งใด คุณเป็นความสุขอ่ะ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองได้ คุณรู้ว่าชีวิตของคุณก็เป็นของคุณนี่แหละ ใครจะมองว่าคุณทำไม่ได้ ใครจะมองไม่ชอบคุณสิ่งใด คุณไม่ยึดติดอีกต่อไปนะ คุณรู้ว่าชีวิตของคุณก็คือ ลมหายใจทุกสิ่งทุกอย่างความทุกข์ความสุขคุณคือผู้กำหนด <laughs> คุณคือผู้กำหนดโดยแท้ทรูไพ่เดอะฟูใบนี้ มันล้านลาเหมือนคุณ ก้าวย่างอยู่บนความสนุกสนานร่าเริง ในทุกช่วงเวลาของชีวิตนะจะอาจจะมีบางครั้งที่มันมีสิ่งใดมากระทบคุณที่คุณไม่ให้คุณค่าคุณไม่โฟกัสนะสิ่งที่คำพูดร้ายๆคำพูดลบๆของใครก็แล้วแต่การกระทำ ทุกสิ่งนะที่คุณพบเจอการไม่ได้อย่างใจในเรื่องใดก็แล้วแต่คุณจะก้าวข้ามผ่านมาได้อย่างฉลุยนะคะไพ่ The Fool ใบนี้ มาเป็นไพ่ The Hierophant นะยิ่งยิ่งแล้วเลยนะการที่ที่เกิดขึ้นความสุขความสำเร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะเพราะพอวันนี้เป็นไพ่วันตรุษจีนก็เรามาเริ่มเทศกาลปีใหม่ของคุณ ในในใน เหมือนของชาวจีนก็เราก็คนไทยเชื้อสายจีนเยอะแยะนะเป็นสิ่งที่ก่อกำเนิดปัญญาคุณจะพบครูคุณจะพบค้นพบหนทางอ่ะหนทางแห่งครูแห่ง กายใจจิตที่เป็นอิสระเป็นความสุขของคุณโดยแท้จริงต่อจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคุณรับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถจะ control คุณสามารถจะเป็นตัวตนของคุณที่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ได้อย่างดีคุณจะเป็นคุณที่มีความสุข ที่แท้ทรูเห็นไหมคะเป็นตัวคุณที่มีทรงพลังอ่ะคุณจะทำสิ่งใดคุณจะทำได้คุณจะประสบความสำเร็จ สำเร็จจากการที่คุณใช้ปัญญาใช้วุฒิภาวะของคุณนำพาชีวิตของคุณอย่างนี้ความสุขของคุณคุณรู้ว่าไม่มีใครจะ สามารถสร้างความสุขให้คุณได้ใครจะมาทางสร้างความสุขทำทุกข์ให้คุณได้ถ้าคุณไม่โฟกัสถ้าคุณไม่คุณวางได้คุณก็หลุดพ้นจากทุกสภาวะนั่นเองนะโดยแท้จริงนะสิ่งที่โค้ชเห็น มันไม่ใช่เรื่องหนักสำหรับคุณอีกต่อไปนะงานหนักสำหรับคุณ คือคุณจะเข้าใจชีวิตนะมันมันสิ่งที่หนักหนามันก็แค่เป็นธรรมดาคุณจะมองอย่างเข้าใจ คุณจะเป็นคนที่มีอิสระที่แท้ทรูคุณจะเป็นความสุขของคุณเอง คุณจะเกิด การที่คุณใช้ปัญญาคุณอาจจะเกิดแสงเห็นไหมคะไพ่ Hierophant ตรงกับไพ่ The Sun คือปัญญาของคุณจะเกิดขึ้นจากความสุขจากภายในของคุณสู่ภายนอกคุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง จากการเติบโตทางความคิดทางจิตวิญญาณขั้นสูงสุดของคุณนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้คุณนาก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ